สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านและก็สวัสดีคุณผู้ชมที่อยู่ภายในห้องประชุมนะครับในมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาแห่งนี้นะครับวันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่เกาะติดเลือกตั้งสนามผู้ว่ากทม 2556 ครับซึ่งเป็นความร่วมมือของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาและสถานีข่าว 24 ชั่วโมง TNN 24 นะครับร่วมกันจัดขึ้นมาครับภายใต้ข้อตกลงร่วมกันที่จะสนับสนุนให้ชาวกรุงเทพได้รู้จักผู้สมัครมากขึ้นได้เรียนรู้นโยบายไปพร้อมๆกันเพื่อที่จะประกอบการตัดสินใจในการออกไปใช้สิทธิ์กัน 3 มีนาคมนี้กับวันเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับด้วยความร่วมมือนี้นะครับเราจะมีการเปิดเวทีหลายต่อหลายครั้งครับตลอดเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็ช่วงเดือนมกราคมแบบนี้ด้วยนะครับเพื่อที่จะเชิญหลายต่อหลายฝ่ายหลายหน่วยงานรวมไปถึงผู้สมัครมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแลกเปลี่ยนนโยบายแล้วก็จะไปฟังมุมมองของภาคประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นเยาวชนทุกสาขาอาชีพก็ตามแต่หรือแม้แต่ภาคประชาชนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งในครั้งนี้แน่นอนนะครับว่าแต่ละคนอาจจะมีความคิดเห็นมีมุมมองที่แตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นเวทีนี้จะเปิดกว้างให้สำหรับทุกสาขาอาชีพมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปพร้อมๆกันไม่ใช่เฉพาะคนกรุงเทพที่ได้ประโยชน์เท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับคนผู้ชมที่อยู่ทางบ้านในต่างจังหวัดก็สามารถที่จะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับการเลือกตั้งในครั้งนี้เพื่อจะเอาไปประกอบใช้ในการตัดสินใจเลือกผู้นำของแต่ละท่านแต่ละจังหวัดในโอกาสการเลือกตั้งครั้งต่อๆไปด้วยนะครับซึ่งความร่วมมือในครั้งนี้เราก็จะมีการจัดเวทีปันความคิดครับก็จะมีการเชิญทั้งนักวิชาการผู้นำชุมชนนะครับแล้วก็ผู้นำทางความคิดแล้วก็จะมีการจัดทำโพลสำรวจความคิดเห็นของภาคประชาชนในทุกกลุ่มอายุเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งในครั้งนี้แน่นอนนะครับว่าวันนี้เราได้รับเกียรติจากหลายท่านมาร่วมในเวทีครั้งแรกของเราในวันนี้ด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปติดตามชมนะครับว่าวันนี้เป็นใครกันบ้างที่จะมาร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเวทีครั้งแรกของเราในความร่วมมือในครั้งนี้เราไปติดตามก่อนนะครับว่าความคิดเห็นต่อการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนที่ 16 ที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ 3 มีนาคมนี้แต่ละคนคิดเห็นอย่างไรแล้วก็ตอนนี้ มีการขับเคี่ยวมีการช่วงชิงชูนโยบายอะไรกันบ้างไปติดตามจากรายงานก่อนครับ
หลวงที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 230 ปีอย่างกรุงเทพมหานครนะครับต้องพบกับการเปลี่ยนแปลงหลายครั้งโดยเฉพาะในปี 2518 ซึ่งถือว่าเป็นการรองรับการขยายตัวอย่างรวดเร็วของเมืองหลวงแห่งนี้โดยมีการเลือกตั้งผู้ว่ากทมเป็นครั้งแรกมาจนถึงปี 2556 ถือว่าเป็นครั้งที่ 10 แล้วครับที่จะมีการคัดสรรผู้นำโดยคนกรุงเทพมหานครเองครับ ทันทีที่ปี่กลองการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครดังขึ้นชาวกรุงเทพต่างเริ่มตั้งความหวังกับว่าที่พ่อเมืองกรุงเทพคนใหม่ที่จะมาคลี่คลายสารพันปัญหาของเมืองหลวงที่ส่วนใหญ่ยังคงเป็นปัญหาซ้ำซากที่เป็นนโยบายหาเสียงของผู้สมัครผู้ว่ากทมในหลายสมัยเช่นปัญหาจราจรปัญหายาเสพติดและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
พวกน้ำท่วมอะไรเงี้ยค่ะคือแบบว่ามันยังมีบางพื้นที่อะแถวชินเขตอะไรเงี้ยอะก็ยังท่วมอยู่อะค่ะ
ปรับปรุงกทมให้มันดีขึ้นแค่นั้นแหละครับ
ปัญหาชุมชนในอาจ ปัญหา ยาเสพติดนี่แหละ
ตามตลาดอ่ะ แล้วก็คนไม่ข้ามตามทางม้าลายเยอะไปตายไป
นายวิรักษ์โกษะโยธินอดีตผู้ว่ากทม2สมัยยอมรับว่ากรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่มีปัญหาซับซ้อนและหลากหลายจึงจำเป็นต้องมีความต่อเนื่องในการบริหารงานเพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆให้มีประสิทธิภาพ
แสนรายเนี่ยเป็นการทำงานที่ต้องอาศัยประสบการณ์ของคนที่สามารถที่จะทำงานได้แล้วจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาต่างๆของเทพที่รออยู่นะจริงๆแล้วก็ต้องเดินหน้าที่ทำงานต่อการเปิดรับฟังความคิดเห็นนะครับแล้วจะต่อยอดการทำงานที่จะเชื่อมโยง ในส่วนของการมองไปข้างหน้าเนี่ยผมคิดว่าอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญ
รองศาสตราจารย์ยุทธพรอิสระชัยผู้เชี่ยวชาญด้านการปกครองส่วนท้องถิ่นระบุว่าผู้ว่ากทมไม่ได้มีอำนาจมากมายอย่างที่ทุกคนคาดหวังเพราะการกระจายอำนาจในประเทศไทยยังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ ทำให้การจัดทำบริการสาธารณะของกทมมีความทับซ้อนระหว่างรัฐบาลกับกทมในหลายกรณีเช่นโครงการรถไฟฟ้า BTS
กระบวนการในการกระจายอำนาจของประเทศไทยเนี่ยมันไม่ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วก็ไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับดังนั้นความคาบเกี่ยวกันระหว่างกรุงเทพมหานครและรัฐบาลนั้นยังต้องมีอยู่สูงมากนะครับเรื่องของระบบบริหารจัดการภายในของกรุงเทพมหานครเองเพราะวันนี้เนี่ยระบบบริหารจัดการของกรุงเทพเนี่ยถูกรวมศูนย์ไว้ที่ตัวผู้ว่ากทมเนี่ยสูงมากนะครับอันนี้เมื่อถูกรวมศูนย์ไว้ที่ตัวผู้ว่าสูงมากแต่ผู้ว่าเองนั้นไม่ได้มีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายที่กว้างขวางในการที่จะไปแก้ปัญหาได้ทุกเรื่องเนี่ยก็เลยทำให้ผู้ว่าแต่ละคนนั้นหลายท่านก็มีความคิดมีไอเดียดีๆและอยากจะทำหลายๆอย่างแต่พอถึงเวลาก็ทำไม่ได้ไม่สำเร็จนะครับ
การบริหารจัดการเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพมหานครที่มีภารกิจมากแต่มีอำนาจหน้าที่จำกัดทำให้รองศาสตราจารย์ยุทธพรมองว่าการเลือกตั้งผู้ว่ากทมครั้งนี้ชาวกรุงเทพควรพิจารณาผู้สมัครที่มีความเป็นผู้นำสูงและสามารถประสานความร่วมมือได้กับทุกฝ่ายพร้อมมองว่าการสังกัดพรรคการเมืองของผู้สมัครไม่ใช่ปัจจัยสำคัญในการบริหารและการแก้ไขปัญหาของกรุงเทพมหานครได้อย่างมีประสิทธิภาพ วชิระภูพวกถ่ายภาพวุฒิพันธ์ ปริมาสวัสดิ์ TNN24 รายงาน
เอาละครับคุณผู้ชมครับและคุณผู้ฟังที่อยู่ณที่นี้ด้วยนะครับเรายังกลับมาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับกับการเปิดเวทีสารเสวนาโดยความร่วมมือของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาและสถานีข่าว TNN24 จับมือกันเปิดเวทีแห่งนี้ขึ้นมาครับเพื่อจะฟังความคิดเห็นของหลากหลายฝ่ายไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้สมัครและก็ประชาชนคนกรุงที่มีสิทธิ์ที่จะออกไปใช้สิทธิ์กันในวันที่3มีนาคมนี้นะครับ บอกสำหรับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับถ้าเกิดว่ามีคำถามเนี่ยผมคิดว่าผมพอจะมีลิสต์คำถามอยู่ในมือเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรเหมือนกันโดยเฉพาะคนกรุงเทพถามแทนใจกันได้เลยนะครับนอกจากนี้ครับน้องๆหรือว่าประชาชนที่อยู่ในห้องประชุมของเราวันนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งส่วนที่น่าจะมีคำถามโดนใจเหมือนกับคุณผู้ชมทางบ้านเพราะฉะนั้นประชาสัมพันธ์กันด้วยนะครับว่าตอนนี้น้องๆหรือว่าคุณผู้ชมที่อยู่ณที่นี้เนี่ยสามารถที่จะส่งคำถามขึ้นมาบนเวทีได้วันนี้เราจะมีวิทยากรหลายท่านครับมาร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันตรงนี้ด้วยนะครับวันนี้ผมได้รับเกียรติจากหลายฝ่ายครับที่มาร่วมเสวนากันในวันนี้นะครับในหัวข้อว่าผู้ว่าแบบไหนโดนใจคนกรุงมากที่สุดนะครับท่านแรกแนะนำเลยนะครับดร.สมเดชรุ่งศรีสวัสดิ์ครับรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาครับ ท่านที่สองนะครับ ทางผู้ช่วยศาสตราจารย์รัฐพงศ์บุญญานุวัฒน์คณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาครับ นี่เป็นตัวแทนของสถาบันการศึกษานะครับวันนี้เรามีตัวแทนของผู้ที่คร่ำวอดในวงการเมืองแล้วก็เป็นนักวิชาการกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของสวนสุนันทาด้วยศาสตราจารย์ดร.เกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์ครับ นอกจากนี้แล้วเรามีภาคของสื่อสารมวลชนนะครับมาร่วมเรียกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะเพราะว่าหลายคนสงสัยว่าปัจจุบันนี้เนี่ยผู้ที่ลงสมัครเนี่ยมักจะมีการนำเสนอเฉพาะผู้ที่อาจจะมีชื่อเสียงหรือสังกัดพรรคใหญ่ๆบรรดาผู้สมัครอิสระหรือว่าอาจจะเรียกว่าไม้ประดับเนี่ยไม่ค่อยมีบทบาทสักเท่าไหร่วันนี้คงจะได้แลกเปลี่ยนมุมมองกันนะครับกับทาง อดีตบก.อาวุโสของหนังสือพิมพ์มติชนคุณบุญเลิศขชายุทธเดชครับ โอกาสนี้สวัสดีทั้ง4ท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ วันนี้เป็นความร่วมมือของ สวนสุนันทากับ TNN24 นะฮะก็อยากจะให้ทางดร.สมเดชครับเล่าให้ฟังนิดหนึ่งที่มาที่ไปของการจัดเวทีร่วมกันในครั้งนี้ครับ
ครับพอมีเรื่องของการเลือกตั้งผู้ว่าราชการขึ้นมานะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยหนึ่งในกรุงเทพมหานครมีหน้าที่ภารกิจนอกจากการจัดการเรียนการสอนการวิจัยแล้วส่วนก็คือการบริการวิชาการให้กับสังคมด้วยการเลือกตั้งผู้ว่าราชการนั้นถือเป็นหัวใจสำคัญในการพัฒนาสังคมพัฒนาประเทศโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครซึ่งเราตั้งอยู่เพราะฉะนั้นเราก็ได้รับการติดต่อจาก TNN ว่ายินดีที่จะมาร่วมมือในการทำนะรณรงค์ให้ประชาชนมาใช้สิทธิ์ให้ได้ 100% อย่างที่กทมเขารณรงค์อยู่นะครับ แล้วก็เชิญชวนนักศึกษาครูบาอาจารย์ประชาชนนะฮะทั้งชุมชนรอบๆใกล้เคียงเหล่านี้เนี่ยมากันหมดเลยนะครับเพื่อที่จะมาร่วมกันทำอย่างไรให้คนกรุงนั้นออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกคนดีนะฮะเลือกคนเก่งคนมีวิสัยทัศน์คนที่จะไปแก้ปัญหาของกรุงเทพมหานครได้อย่างแท้จริงนะครับเราก็เลยเกิดโครงการนี้ขึ้นมานะครับก็หวังว่า TNN เนี่ยเป็นสถานีโทรทัศน์ใหม่ 24 ชั่วโมงด้านข่าวที่ให้ความรู้แก่ประชาชนแล้วเป็นที่นิยมอย่างมากนะครับ popular มากนะที่บ้านเราเปิดดูตลอดเพราะเราจะรับรู้ข่าวสารบ้านเมืองตลอด 24 ชั่วโมงถือเป็นหัวใจนะของคนกรุงเทพมหานครและประชาชนทั่วประเทศที่ต้องสนใจการเมืองและในโอกาสเดียวกันเราก็มีผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งอยู่ในสภาของเราท่านอาจารย์เกรียงศักดิ์นะครับท่านก็ยินดีและท่านก็มีประสบการณ์ในเรื่องของการเลือกตั้งมาแล้วอย่างโชคโชนนะมีพี่บุญเลิศซึ่งอยู่ในวงการสื่อมวลชนมาสอนหนังสือให้กับลูกศิษย์ลูกหาเราเราก็เลยชวนกันมาครับส่วนท่านอาจารย์รัตพงศ์เนี่ยท่านก็ทำโพลของเราอยู่ตลอดเราอาจจะไม่โด่งดังเปรี้ยงป้างนะฮะเหมือนสวนดุสิตเราค่อยๆทำครับแต่เรามั่นใจว่าสิ่งที่เราทำนั้นเป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนครับ
ครับอาจารย์ครับครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรก แล้วก็เป็นเวทีครั้งแรกที่นำเสนอผ่านทาง TNN 24 มันยังไม่จบเพียงเท่านี้ มันยังมีเวทีหลายๆเวทีที่จะเกิดขึ้น โดยเฉพาะในเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้อาจารย์เล่าให้ฟังนิดนึงครับ
ครับกิจกรรมของเรานอกจากวันนี้นะครับถือเป็นการเปิดตัวในวันแรกเพื่อระดมให้คนเขารู้สนใจเรื่องผู้ว่าแบบไหนที่โดนใจหลังจากนี้นะครับเราก็จะเชิญเป็นวงเสวนาย่อยๆในกลุ่มของนักวิชาการนะครับจะเชิญนักรัฐศาสตร์ดังๆจากมหาลัยในประเทศไทยเนี่ยมาขึ้นเวทีกันมาบอกซิว่าผู้ว่าแบบไหนคุณสมบัติแบบไหนที่ประชาชนจะไว้วางใจจากนั้นก็จะเชิญกลุ่มของ NGO ประชาชนผู้มีส่วนได้เสียสื่อมวลชนขึ้นเสวนาอีกนะครับโดยให้นักศึกษาเป็นคนจัดกิจกรรมเหล่านี้นะครับฝึกนักศึกษาให้รู้จักทำงานการบ้านการเมืองบ้างนะครับแล้วก็ TNN ก็จะช่วยเป็นพี่เลี้ยงเลยภาคสนามเราเอานักศึกษาลงภาคสนามกับทาง TNN ด้วยนะครับไปทำข่าวให้ถึงลูกถึงคนเลยครับถึงประชาชนชาวบ้านเลยนะครับลูกหลานท่านไปคุยกับท่านเลยว่าอยากได้ผู้ว่าแบบไหนในส่วนของงานด้านโพลก็มีท่านอาจารย์รัฐพงษ์หัวทีมใหญ่นะครับก็จะทำโพลทั่วกทมนะครับจะมีออกมาหลายๆชุดจนกระทั่งถึงวันที่มีการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งกันนะครับนอกจากนั้นแล้วจะมีวันที่ 14 กุมภาพันธ์ซึ่งเป็นวันราชภัฏของทั่วประเทศเลยนะครับแล้วก็สวนสุนันทาเราก็ถือว่านั้นเป็นวันดีเป็นวันแห่งความรักเราจะเชิญแคนดิเดตทั้งหมดนะฮะที่ลงสมัครเลือกตั้งเนี่ยขึ้นมาที่นี่แล้วก็มาใช้เวทีใหญ่อาจจะเป็นหอประชุมใหญ่ของมหาลัยนะครับเชิญชวนประชาชนพ่อแม่พี่น้องให้มาร่วมรับฟังกันก็แสดงวิสัยทัศน์กันฮะดีเบตกันเลยว่าคนไหนที่ดีจริงเก่งจริง TNN ถ่ายทอดโทรศัพท์โทรเข้ามาถามได้ถูกใจคนไหนเชียร์ใจคนไหนก็ว่ากันมาไม่ถูกใจก็ติติงกันมาท่านผู้สมัครทุกท่านก็จะได้แสดงวิสัยทัศน์อย่างเต็มที่นะครับอย่างเต็มที่แล้วเราก็จะรณรงค์ให้ประชาชนเนี่ยเข้ามาร่วมฟังกันเยอะๆนักศึกษาก็จะร่วมออกไปไม่ใช่เดินขบวนเลือกตั้งนะฮะเดินขบวนรณรงค์ให้มาเลือกตั้งกันมากๆครับ